ครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ก็อยากจะมาทำคลิป เรื่องของ AI นะครับ ได้ทำการรายงาน แล้วก็วิเคราะห์หลักฐานหลุด หนึ่งพันสองร้อย ชื่อ นะครับ คดีฮั้ว สว กับ ทฤษฎีสมคบคิด ภัยคุกคาม ประชาธิปไตยของประเทศไทยนะครับ ซึ่ง วันนี้วันอังคารวันวันพรุ่งนี้วันพุธที่สี่ เอ๊ะ อังคารที่อังคารที่สี่มีนา พุธที่ห้ามีนา แล้วก็พฤหัสบดีที่หก มีนาคมก็จะรู้ว่า ทาง DSI จะรับคดีฮั้ว สวนี้เป็นคดีพิเศษหรือเปล่านะครับ แต่แต่ แต่ฟังไว้ก่อนนะครับ ว่า ผมได้หลักฐาน ชิ้นสำคัญมากๆเลย ก็คือ คนที่ร่าง ที่มา ของสวสองร้อยคนในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือกกต.ครับ กกต.คือผู้ร่างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ และร่างกฎเกณฑ์ที่มาของสว สองร้อยคนเนี่ยตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดครับ ก็คือคนของกกต.ครับ น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นผมขอรายงาน เรื่องปัจจุบันก่อนนะครับ ถ้าเรื่องนี้เป็น เรื่องทฤษฎีสมคบคิด ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ มันเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นเลยนะครับ เพราะว่ามันรู้กัน มันมีความรู้กัน แล้วก็การล่าช้าของ กกต.ในการที่ สอบสวนเป็นระยะเวลา หก เดือน หรือแม้กระทั่งมี คนของกกต.ไปเป็นรองประธานวุฒิก็คือ อดีตกกต.ชุดสี่ และเป็นประธานที่ปรึกษากฎหมายของกกต.นายบุญส่งน้อยโสภณลาออกจากประธานที่ปรึกษาของกกต.ไปเป็น รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ซึ่งก็อยู่ใน รายชื่อ ที่เป็นสวสีน้ำเงิน เพราะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า คนที่โหวตให้ท่านบุญส่งน้อยโสภณเป็น รองประธานวุฒิสภาคนที่สอง ก็คือ คนที่ ถูก บอกว่าเป็นสวสีน้ำเงิน ซึ่งก็น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ เอาละมาดู การใช้เทคโนโลยีในการ วิเคราะห์ หลักฐานหลุดกันสักนิดนึงนะครับ โดยผมใช้เครื่องมืออยู่ สามสี่ เครื่องมือนะครับ มาวิเคราะห์ก็คือ Perplexity ตัว Chat ChatGPT โมเดลล่าสุด สี่จุดห้า แล้วก็ Google Notebook แอล เอ็ม นะครับ ก็ตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะครับว่าอ้อมีอีกอันหนึ่งตัว Grok ด้วย ตัว Grok ของ เอ ไอ ในการที่ไปดึง ข้อมูลนะครับว่าตอนนี้ก็อย่างที่เราทราบก็คือ มติชนรายงานหลุดเลาะ หนึ่งพันสองร้อย ชื่ออ้าง DSI จ่อเรียกสอบ ฐานะพยานคดีฮั้วสว อันนี้ PPTV PPTV นะครับ PPTV ก็ พูดถึงข่าวนี้ นะครับ นี่ฮะก็คือ การเรียกสอบเอกสารหลุดอ้างเป็นพยาน ฮั้วสวนี่นะครับเอกสารหลุด เรียกสอบพยานฮั้วสว แล้วก็ในส่วนของช่องเจ็ดหลุด หนึ่งพันสองร้อย ชื่อยังมีหัวหน้าแก๊ง และทีมบริหารนะครับอันนี้มาตั้งแต่ เมื่อวานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ผมในการ อยากจะรู้แล้วก็ในการวิเคราะห์หลักฐานหลุดเนี่ย ในส่วนของ หนึ่งพันสองร้อย ชื่อ นะครับผมทำอันนี้เป็นรายงาน ให้กับ ท่านสุธรรมแสงประทุมด้วย นะแล้วก็รายงาน ให้กับ พี่น้องประชาชนใน Twitter ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ที่จะทำมาเนี่ยนะครับ เอ ไอ รายงานวิเคราะห์หลักฐานหลุด หนึ่งพันสองร้อย รายชื่อคดีฮั้ว สวกับทฤษฎีสมคบคิดนะครับ นี่ฮะเขียนรายงานเรียบร้อยเลยเดี๋ยวแฟนรายการ ดูเสร็จก็สามารถเอาไปเผยแพร่ต่อได้นะครับชีพธรรมวิเศษผู้ช่วยสสสุธรรม แสงประทุมพรรคเพื่อไทย นะครับ ผมอ่านตามนี้เลยเพราะว่าทุกถ้อยคำนี่ ละเอียดอย่างยิ่งแล้วก็ เป็นประโยชน์ นะครับเป็นประโยชน์แล้วก็เราจะได้เห็นการ วิเคราะห์ของเทคโนโลยี ในการเอา ข้อมูลทั้งหลายมารวมกันแล้วก็คาดการณ์ออกไป วิเคราะห์ผมว่ายิ่งกว่านักวิชาการ บางท่านเยอะนะครับ รายงานฉบับนี้ที่ผมทำขึ้นเนี่ยนะครับเพื่อเสนอเชิงลึกเกี่ยวกับกรณีการ ฮั้วเลือกสมาชิกสวโดยแหล่ง สองแหล่งนะครับได้แก่ ฮั้วสววิกฤตการเมืองและภัยคุกคามประชาธิปไตยและฮั้วสว วิเคราะห์หลักฐานจากผลกระทบ และผลกระทบรายงานนี้วิเคราะห์ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องผลกระทบต่อองค์กรต่างๆทั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.กรมสอบสวนคดีพิเศษรวมถึง ภัยคุกคามต่อ ระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยนะครับ สถานการณ์ในภาพรวมนะครับ เอ ไอ วิเคราะห์บอกว่า สงครามไฮบริดในวงการการเมืองไทยนะครับ สถานการณ์ฮั้ว สว สามารถมองเป็นรูปแบบสงครามไฮบริดนะครับที่มีการผสมผสานกลยุทธ์ การทุจริตเชิงสถาบัน และการบิดเบือนกลไกประชาธิปไตยมีลักษณะสำคัญดังนี้นะครับ เป็นการทุจริตเชิงสถาบันมีการวางแผนอย่างเป็นระบบเพื่อให้ได้มาซึ่ง ตำแหน่งสวตามที่ต้องการมีการจ่ายเงินในระดับต่างๆตั้งแต่ระดับอำเภอถึงระดับประเทศ การบิดเบือนกลไกประชาธิปไตยการใช้กติกาและกระบวนการที่ดูเหมือนจะเป็นประชาธิปไตยเพื่อสร้างผลลัพธ์ในทางตรงกันข้ามกับประชาธิปไตยครับ การจัดสรรอำนาจมีระบบการแบ่งโควต้า สีน้ำเงินแบ่งสรร ตำแหน่งสวล่วงหน้า เครือข่าย ผู้เกี่ยวข้องนะครับครอบคลุมนักการเมืองระดับชาติถึงนักการเมืองท้องถิ่น หลักฐานสำคัญ และการรั่วไหลของข้อมูลนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็คือวันอาทิตย์ที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีการเผยแพร่ รายชื่อผู้สมัคร สว นะครับและผู้ได้รับ เลือกเป็นสวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รายในกลุ่มไลน์ต่างๆโดยอ้างว่าเป็นรายชื่อพยานที่ DSI เตรียมเรียกมาสอบปากคำในคดีฮั้วสวแม้ว่า DSI จะมีเอกสารยืนยันดังกล่าว ไม่ใช่เอกสาร DSI แต่ยอมรับว่ามีความถูกต้องสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ การรั่วไหลของเอกสารนี้เกิดในช่วงสำคัญ ก่อนที่คณะกรรมการ คดีพิเศษกคพของ DSI ซึ่งจะพิจารณาว่าจะ รับคดีฮั้วสวเป็นคดีพิเศษหรือไม่ หลักฐานสำคัญได้แก่ ที่ DSI มีนะครับโพยสวหนึ่งร้อยสี่สิบชื่อที่ตรงกับ ผู้ที่ รับเลือกเป็นสวหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนและสำรองอีกสองคน เส้นเงิน ที่เชื่อมโยงกับการใช้เงิน ในการฮั้วสว โดยมีการจ่ายเงินในระดับต่างๆผลกระทบ DSI และกระบวนการยุติธรรมนะครับ การรั่วไหลของข้อมูลและหลักฐานต่างๆสร้างแรงกดดันให้ DSI ต้อง รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ สามประการนะครับ หนึ่ง ปริมาณพยานหลักฐาน ข้อมูล หนึ่งพันสองร้อย ชื่อสร้างเขาเรียก critical mass นะครับเหมือนวิกฤตมวลวิกฤตมวลรวมอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้ DSI ไม่สามารถ เพิกเฉยได้นะไม่สามารถเพิกเฉยได้แล้วก็มิติความมั่นคง การเชื่อมโยง เครือข่ายการเงินฮั้วกลุ่มอิทธิพลข้ามจังหวัด เครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ แรงกดดันระหว่างประเทศที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับการทุจริตเลือกตั้งในต่างประเทศที่องค์กรระหว่างประเทศให้ความสนใจ DSI มีอำนาจในการรับคดีที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ ในการเข้าเกณฑ์สามประการนะครับ หนึ่ง มีความกระทบความน่าเชื่อถือต่อสถาบันนิติบัญญัติ สอง สร้างความไม่มั่นคง ทางการคลังจากเงินทุจริตในวงกว้าง สาม สร้างความแตกแยกทาง สังคม จากความไม่เป็นธรรมนะครับ ทีนี้มาดูผลกระทบกับ สวสีน้ำเงินบ้างนะครับ ผลกระทบกับสวสีน้ำเงิน สวที่ถูกกล่าวหาว่ามาจากการฮั้วเลือกตั้ง สวสีน้ำเงินกำลังเผชิญกับวิกฤต ความชอบธรรมอย่างรุนแรงนะครับ มีอยู่สี่ประการนะครับ ประการที่หนึ่งก็คือวิกฤตความชอบธรรม หากหนึ่งร้อยสามสิบแปดในสองร้อยที่นั่งที่มาจากการฮั้วแสดงว่ามีการ ตัดสินใจทุกครั้งของ วุฒิสภาที่มีแนวโน้มที่ถูกครอบงำนะครับ ข้อสองก็คือผลกระทบย้อนหลังอาจทำให้อาจมีผลย้อนหลังทำให้มติสำคัญ เช่นการแต่งตั้งองค์กรอิสระสูญเสียความชอบธรรม ข้อสามก็คือการตอบโต้ทางการเมือง สวกลุ่มนี้อาจเผชิญการตรวจสอบอย่าง เข้มข้นจากสาธารณะและสื่อมวลชน สถานการณ์จำลอง มีความเป็นไปได้หลายกรณีตั้งแต่สวบางส่วนลาออกการอภิปรายไม่ไว้วางใจจนถึง การเรียกร้องชุมนุมให้ ยุบวุฒิสภา มาดูข้อกังขาของกกต.นะครับ เออ เอ ไอ วิเคราะห์ว่าเรียกร้องให้ยุบวุฒิสภานี่น่าสนใจนะ เพราะว่าเราจะได้ยินแต่ ยุบสภานะ อันนี้ยุบวุฒิสภา มาดูบทข้อกังขาต่อบทบาทของกกต.นะครับ กกต.ถูกตั้งข้อกังขาในหลายประเด็นนะครับ มีอยู่ห้าประเด็นเลย นะครับ ก็คือ ข้อสงสัยในความเป็นกลางและความเพิกเฉย กกต.ไม่มีความคืบหน้าในการตรวจสอบการร้องเรียน แม้จะได้รับแจ้งจาก DSI นะครับ ข้อสองคือการขัดขวาง การตรวจสอบกกต.ดูเหมือนจะปล่อยเกียร์ว่าง แม้มีคำร้องเรียนจำนวนมาก ข้อสาม สมมติฐานการสมรู้ร่วมคิด อดีตกกต.บางคนถูกระบุว่าอยู่ในเครือข่ายสีน้ำเงิน ข้อสี่ ตัวเลขน่าสงสัยนะครับ มีการ ร้องเรียนจำนวนมาก แต่กกต.ปฏิเสธรับพิจารณาเกือบทั้งหมด แล้วก็ข้อห้า ความเชื่อมโยง กับผู้ได้รับผลประโยชน์ อดีตกกต.ดำรงตำแหน่งรองประธานวุฒิสภา และมีชื่อเกี่ยวกับการฮั้ว มาดูภัยคุกคามต่อประชาธิปไตยนะครับ เอ ไอ หลายเครื่องมือนะวิเคราะห์นะครับ อยู่สามประการก็คือการฮั้วสวเป็น ภัยคุกคามต่อประชาธิปไตยในของประเทศไทยในหลายระดับนะครับ หนึ่งก็คือการบ่อนทำลาย จากภายใน ผู้มีอำนาจใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายในการบิดเบือนและ ทำลายกระบวนการระบอบประชาธิปไตยนะครับสอง ควบคุมอำนาจนิติบัญญัติวุฒิสภาถูกครอบงำโดยกลุ่มผลประโยชน์ทำให้กลไกตรวจสอบถ่วงดุลล้มเหลว สาม การทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนประชาชนขาดความเชื่อมั่นใน ระบอบการเมืองและ กระบวนการประชาธิปไตยนะครับ เอ ไอ ยังวิเคราะห์ไปถึงทฤษฎีสมคบคิดอยู่สี่ขั้นตอนนะครับสี่ชั้น หนึ่งก็คือขั้นที่หนึ่งก็คือการขั้นปฏิบัติการ กลุ่มอิทธิพลท้องถิ่นนะครับขั้นที่สองเป็นยุทธวิธี นักการเมืองระดับชาติชั้นที่สามคือยุทธศาสตร์ ทุนการเมืองข้ามชาติ ทุน ขั้นที่สี่อำนาจสูงสุดกลุ่มเทคโนแครต ในระบบราชการนะครับ ซึ่งคนที่ร่างรัฐธรรมนูญมาก็เป็นกลุ่ม เทคโนแครตนะครับ เดี๋ยวถ้ามีการ ลงรายละเอียดว่าที่มาที่ไป ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้บอกพวกกกต.ก็เป็นคนร่างนี้โอ้โหหลายท่านอาจจะ ตะลึงขึ้นมาเลยนะครับ ตะลึงขึ้นมาเลย แต่ว่าเอาเรื่องนี้ก่อน แบบจำลองการทำลายล้าง destruction model เฟสที่หนึ่งก็คือการทำลายกลไกการตรวจสอบกกต. DSI เฟสที่สองคือการยึดครองสถาบันนิติบัญญัติสวเฟสที่สามคือบิดเบือนกระบวนการยุติธรรม เฟสที่สี่ก็คือสร้างระบอบเผด็จการ แบบครบวงจรเลยนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ประชาธิปไตย ของประเทศไทยเนี่ยบิดเบี้ยวไปอีก บิดเบี้ยวมาบิดเบี้ยวรอบสวสองร้อยห้าสิบ มารอบหนึ่งละอันนี้ก็บิดเบี้ยวไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ข้อเสนอทางยุทธศาสตร์ ข้อเสนอทางยุทธศาสตร์นะครับเพื่อรับมือกับสถานการณ์ ดังนี้หนึ่ง มาตรการเฝ้าระวัง จัดตั้งคณะกรรมการประชาชนตรวจสอบสวในทุกจังหวัดและใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนบันทึกหลักฐานการทุจริต ข้อสอง ข้อสองนะครับแนวทางกดดัน ยื่นฎีกาตามรัฐธรรมนูญตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบของรัฐธรรมนูญขอให้ ยู เอ็น และผู้สังเกตการเข้ามา ตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจประเด็นนี้ ติดไว้นิดหนึ่งนะครับไม่รู้ว่า เรียบเรียงอย่างไรนะครับ ผมยังไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียดของมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบของรัฐธรรมนูญนะครับ สถานการณ์ จำลอง Scenario Planning มีครั้ง ไทม์ไลน์นะเวลาเวลาที่กำลังดำเนินอยู่นะครับ สถานการณ์ที่เป็นไปได้และความน่าจะเป็นและผลกระทบ จริงๆมันจะแบ่งเป็นช่อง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 นะครับ ใน คิวที่สองนะครับก็คือไตรมาสสองเนี่ย เขาบอกว่า DSI รับเป็นคดีพิเศษนะ DSI รับเป็นคดีพิเศษให้น้ำหนัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดการเรียกพยาน ระดับสูงนะครับ ในคิวที่สามก็คือไตรมาสสามศาลวินิจฉัย รัฐธรรมนูญ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจมีคำสั่งยุบพรรคการเมือง คิวที่สี่ การชุมนุมระดับชาตินะครับก็คือไตรมาสสี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แรงกดดันให้ปฏิรูปวุฒิสภา นะครับแล้วก็คิวที่หนึ่ง ของปีหกเก้านู่น การแก้ไขรัฐธรรมนูญ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนระบบเลือกตั้งสวนะครับ สิ่งที่ผม เอ่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก่อน ประมาณวันที่ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย ผมทำคลิปมาคลิปหนึ่ง แล้วก็ถาม เอ ไอ ว่า จะมีการ รับเป็นคดีพิเศษไหม เอ ไอ บอกว่ารับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ที่เหลือประมาณสี่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลื่อนคดีออกไป อันนั้นเป็นข้อสงเป็นข้อที่ผม เอ่อ ตอนแรกกังขา เอ๊ะมันจะเลื่อนมันจะเลื่อนยังไง สรุปก็มีการเลื่อนจริงๆนะ บอกว่าประมาณแบบเป็นการต่อรองของรัฐบาลอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย เป็นการต่อรองพรรคร่วมรัฐบาลประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อนะครับ บทสรุปบทสรุป นะครับ กรณีฮั้วสว เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการต่อสู้ระบอบประชาธิปไตยกับระบาดอมาตระบอบอมาตยาธิปไตย การรับมือต้องอาศัยความร่วมมือของประชาชนและกดดัน ให้ตรวจสอบ ที่โปร่งใส การปฏิรูปโครงสร้างอำนาจวุฒิสภา และการสร้างกลไกป้องกัน การแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมที่อดีตกกต.อยู่ในรายชื่อของผู้ได้รับผลประโยชน์ แสดงให้เห็นว่ากลไกประชาธิปไตยกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือรักษาอำนาจของ กลุ่มชนชั้นนำนี้ก็คือแหล่งที่มานะครับ ครับทั้งหมดก็คือ เอ ไอ รายงานวิเคราะห์หลักฐานหลุด หนึ่งพันสองร้อย ชื่อคดีฮั้วสว กับทฤษฎีสมคบคิดภัยคุกคามประชาธิปไตย นะครับแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ เร็วๆนี้ ตอนนี้ผมกำลังศึกษาข้อมูล ที่มาของการร่างรัฐธรรมนูญ สองร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดนะ มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูเห็นรายชื่อละ เห็นรายชื่อ ของกกต.ที่เข้ามาร่วมในการร่างรายชื่อละ ก็ตอนนี้ ศึกษาไปได้สัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าประชุมเท่าที่อ่านรายงานประชุมเนี่ย จะมีอยู่ ยี่สิบ ครั้งนะครับ จะมีอยู่ ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็มีชื่อเสนอพูดอยู่ไม่กี่คนเนี่ย สองสามคนนี่แหละ แล้วก็ มีนักกฎหมายของกฤษฎีกา เข้ามา ร่วมร่างด้วย นะครับ แต่คนร่างจริงๆที่รู้กันอยู่แล้ว นายมีชัยฤชุพันธ์ และอีกคนที่ร่าง นี่ให้ชื่อก่อนเลยนะครับ แต่ว่า ท่านเสียชีวิตไปแล้ว นายประพันธ์นัยโกวิท อดีตกกต.ซึ่งเสียชีวิตไปปีที่แล้ว แล้วก็ยังมีคนของ ในกกต.ที่เป็นรองคณะกรรมการ การเลือกคณะรองคณะกรรมการกกต.เนี่ยมาร่วมร่าง เรื่องนี้ด้วย แล้วก็เป็นคนศึกษาเรื่องนี้ด้วยครับ เดี๋ยวเราจะได้ติดตามกัน ในคลิปหน้า เดี๋ยวผมขอศึกษาก่อนตรงนี้ นะครับ ก็ฝากแฟนรายการได้แชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาในข้างใต้นะครับ เหลือเวลาอีกสามวันนะครับ ที่จะ รู้ว่าเป็นคดีพิเศษหรือเปล่า แต่ รับหรือไม่รับนะครับ ผมคิดว่าประชาชนชาวไทยต้องตรวจสอบ เรื่องนี้ให้ถึงที่สุดนะครับ นี่เป็น สิ่งที่น่า ยิ่งกว่าซื้อเสียงอ่ะ โอ้โห มันยิ่งกว่าซื้อเสียง มัน มันเป็นการสมรู้ร่วมคิดระหว่าง ระหว่างหน่วยงานของรัฐ หน่วยงานที่ดูแลการเลือกตั้ง ที่เข้าไปมีส่วนในการฮั้วนะครับ เนี่ย ทุกคนยังบริสุทธิ์อยู่นะ แต่ว่ามันมีหลักฐานเกิดขึ้น พี่น้องประชาชนต้องร่วมกันตรวจสอบครับ แล้ว ดูว่าการเอาผิดเนี่ยมันจะไปสุดที่ไหนนะ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษ สวัสดีครับ